สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามช่อง Win TV ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ย่านถนนงามวงศ์วาน ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก่อนพอดีได้ดูรายการของทางช่องเจ็ดสีได้แนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อจงเจริญ วันนี้ก็เลยถือโอกาสจะมาลอง ตามรายการนั้นสักหน่อยครับ ไปถึงก็มี ไรเดอร์คนต่อหน้าร้านอยู่พอสมควรฮะ เมนูของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อจงเจริญนะฮะ หลักๆก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกาเหลาเนื้อนะครับ ส่วนวันนี้ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อพรีเมียมครับ ชามละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท และก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ ชามธรรมดาชามละเจ็ดสิบบาท เราจะลองดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ระหว่างรอก็ดูบรรยากาศในร้านไปพลางๆนะครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อจงเจริญ ตกแต่งแบบจีนนะครับ สไตล์จีนๆ อ่า มาเสิร์ฟแล้วครับ เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเนื้อพรีเมียมครับ ดูหน้าตา นี่ มีลูกชิ้น เนื้อครับ น้ำจะออกใสๆหน่อยนะฮะ จากการลองชิมเนี่ยผมว่า ก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ กลางๆ แต่ก็ไม่ถือว่าระดับเข้มข้นมากนะ เนื้อก็ โอเคครับ แต่แต่ถ้าเทียบกับระดับราคาผมว่าอาจจะสูงไปนิดนึง อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆก็ลอง มาชิมเองนะครับ อันนี้คือ ความเห็นส่วนตัวของผมฮะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อธรรมดานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ